ถ้าคุณไม่เปลี่ยนสิ่งนี้ ชาตินี้คุณก็รวยไม่ได้ครับ นั่นคือคุณต้องเปลี่ยนความคิดครับ ความคิดเดิมของคุณนะฮะพาคุณถึงปัจจุบันนี้ได้ขอบคุณความคิดนั้น แต่คือคุณอยากจะรวยมากกว่านี้คุณต้องเปลี่ยนความคิดครับ ไอน์สไตน์บอกว่าคิดเหมือนเดิมทำแบบเดิมได้ผลลัพธ์เท่าเดิมรวยเท่าเดิมรายได้ต่อปีเท่าเดิม แต่ถ้าเกิดคุณคิดใหม่ทำใหม่เนี่ยแล้วคุณจะรวยมากขึ้นครับ คิดใหม่ทำใหม่เช่นไร อย่างเช่นคุณอาจจะมีความคิดและถูกสอนว่าขยันเท่านั้นเนี่ยที่ทำให้คุณรวย นั่นคือความเชื่อที่ทำให้คุณขยันขยันขยันมาถึงปัจจุบันนี้ แต่ปัจจุบันนี้ขยันอย่างเดียวไม่ทำให้รวยแล้ว ขยันและต้องมีตัวคูณด้วย ตัวคูณเรียกว่าตัวเลเวอเรจตัวคานงัดนะฮะที่จะทำให้คุณรวยมากขึ้น อย่างที่ตัวอย่างคุณขยันขายขยันขายขยันขายเนี่ยแต่ถ้าเกิดเอาตัวคูณคือขยันขายเท่าเดิมเนี่ยจะทุนทำคลิปอยู่บนโลกออนไลน์ นั่นคือปกติคุณขยันขายห้านาทีนะมีคนดูหนึ่งคน แต่ถ้าเกิดคุณขยันขายทำคลิปบนโลกออนไลน์เนี่ยอาจจะมีคนดูพันคนหมื่นคน เห็นไหมครับว่านี่คือขยันขายเท่าเดิมเนี่ยจะมีตัวคูณ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะเวลาคุณจะทำธุรกิจหรือขายสินค้าอะไรเนี่ยครับความคิดแบบเดิมเนี่ยมันจะพาคุณมาที่จุดจุดนี้ครับแต่คุณต้องเปลี่ยนความคิดแล้วมันจะพาคุณไปจุดใหม่ครับ อย่างมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเนี่ยที่เขารู้สึกว่าเขาขยันมากเลยนะฮะมันก็ไปได้แบบเดิมครับไปได้เรื่อยๆนะครับรายได้ต่อเดือนก็หลายแสนต่อเดือนเลย ผมบอกว่าลองเปลี่ยนความคิดใหม่ไหมลองขยายความคิดดูขยาย mindset ดูทำไงจะได้ล้านต่อเดือนทำไงจะได้ห้าล้านต่อเดือนกำไรพอเขาเขียนมาปุ๊บปุ๊บก็ว่าเออใช่ว่ะไอ้นู่นก็ทำได้ไอ้นู่นก็ทำได้เขาทำเงินหล่นหายไปในระหว่างทางเยอะแยะเลย พอเขารู้ว่าเงินหล่นตรงไหนเขาก็เก็บเก็บเก็บเงินตรงนั้นมาสุดท้ายก็สามารถทำได้ ดังนั้นเห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดคุณคิดแบบเดิมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับมันก็จะหยุดอยู่ตรงนี้ฮะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันสามารถเป็นไปได้และหาหนทางเนี่ยมันก็จะไปได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ